สามสิบ ห้า สอนดิดำรงค่ะ แสดงความยินดีด้วยนะคะกับ Miss Grand
Elizabeth for presenting the award. ผู้เข้าประกวดผู้เข้าสมัครทุกท่านเลยครับ มีจิตใจดีนะครับ แล้วก็หน้าตารูปร่างหน้าตารูปร่างสวยงามจริงๆครับ
มาถึงช่วง Live Show คุณผู้ชมครับ บรรยากาศความสวยงาม <laughs> จะเต็มรายการของเรา สวัสดีคุณอาริยานะ
ค่ะ สวัสดีคุณสืบสกุลนะคะ
ครับ
แล้วก็สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะคะ
ครับ
ช่วง Live Show แบบนี้ค่ะ วันนี้อารยาพามาเจอความสวยงาม
โอ้โหผมแทบจะสลบอยู่ตรงนี้นะ
ทำให้หลาย ๆ คนเนี่ยนะคะ รู้สึกกระชุ่มกระชวยยามเช้าแบบนี้ค่ะ
ครับ
เพราะว่าเรากำลังอยู่กับผู้หญิงไทยที่เพียบพร้อมด้วยคุณสมบัติ
อือฮึ
สวยเก่ง มีความสามารถมีไหวพริบแล้วก็เป็นแบบอย่างที่ดีนะคะ
ครับ อืม
ผู้หญิงเหล่านี้เนี่ยแหละค่ะจะเป็นตัวแทนประเทศไทยไปสู่เวทีการประกวดระดับโลก
ครับ
วันนี้ค่ะเราอยู่กับสาวงามทั้ง ห้า คนจาก
ครับ
Miss Grand Thailand นะคะ มีใครกันบ้างมาเลยมาเจอเขาเลยดีกว่านะคะ
ดีครับดี
ท่านแรกค่ะก็คือ Miss Grand Thailand นะคะ น้องปลาปรพัฒสอนดิดดำรงค่ะ พ่วงด้วยตำแหน่งขวัญใจช่างภาพสื่อมวลชนด้วยนะ
ครับ
ท่านที่สองนะคะก็คือ Miss Earth Thailand นั่นเองค่ะ น้องสสิสสิสินทวีค่ะ
ครับ แล้วก็ท่านที่ สาม นะครับ Miss Supranational Thailand สองพันสิบสี่ นะครับ น้องอนัญญามงคลไทยหรือว่าน้องใบเฟิร์นนั่นเอง แล้วก็ Miss Intercontinental Thailand สองพันสิบสี่ น้องพัทราพรหวังหรือว่าน้องเฟิร์สนั่นเองครับ
สาวงามอีกหนึ่งคนค่ะ นั่นก็คือน้องพลอยวรางคนางวุฒยากรนะคะ Miss Tourism Thailand สองพันสิบสี่ ทั้ง ห้า คนอยู่กับเราแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ต้อนรับเข้าสู่เช้าข่าวชัดด้วยนะคะ
โอ้ สวยมากๆคุณ
ถูกต้องตื่นเต้นไปหมดเลยอ่ะ
ตื่นเต้นไปหมดเลยนะ ทั้งเราสองคนแล้วก็เชื่อว่าคุณผู้ชมเนี่ยก็ตื่นเต้นไปด้วยที่สัมผัสความงดงามของน้องๆเขา
อืม ใช่ค่ะ
ครับ
โอ้โห แต่ละคนพอก้าวมามีตำแหน่งแล้วนะ มีมงและทุกคนใส่มงกุฎเรียบร้อยแล้วเนี่ย
ครับ
อยากรู้ว่าการวางตัวของเราทำยังไงล่ะ คนอื่นรู้จักและ
อือฮึ
วิธีการที่จะทำให้มันสมดุลกันระหว่างความเป็นตัวเอง แล้วก็ภาพของนางงามทำยังไงคะ
เอ่ออย่างของปานะคะ ก็ตอนนี้ก็มีคนรู้จักเยอะมากขึ้นนะคะ ก็ต้องเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเยาวชนค่ะ
ครับ อย่างน้องปลาเองได้เคยให้สัมภาษณ์ไว้ บอกว่าโอกาสที่แท้จริงกับการก้าวเข้ามาเป็นนางงามคือความฝันของตัวเองเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เพราะว่าปาประกวดมาหลายเวทีนะคะ แล้วก็ผิดหวังมาก็เยอะหมดเลยนะคะ คือยังไม่เคยประสบความสำเร็จค่ะ
ครับ
ก็ใช้ตรงนั้นนะคะมาปรับว่าเราผิดพลาดตรงไหน แล้วก็กลับมาครั้งนี้ก็ความพร้อมเกินร้อยเลยค่ะ
อือฮึ
อืม
ความมั่นใจก็เต็มที่เหมือนน้องสศิเหมือนกัน
ใช่
ใช่
ใช่ไหมครับ น้องสศิก็มีประสบการณ์ แล้วก็สิ่งที่
ค่ะ
หลังจากวันนี้เราต้องวางตัวอย่างไรบ้างครับ
ค่ะ ก็คือเราจะต้องเอ่อตรงเวลานะคะ แล้วก็ต้องมีระเบียบมากขึ้นด้วยค่ะ
อืม
อืม
ใช่
ครับ
อ่ะมาทางด้านนี้พลอยค่ะ
ค่ะเอ่อของพลอยสำหรับเวทีนี้เวทีนี้ก็เป็นเวทีแรกค่ะ แล้วก็สิ่งที่พลอยระลึกไว้เสมอก็คือ การมีสมาธิค่ะ และเมื่อเรามีสมาธิสติเราก็จะมีตามมา
โอ้โหจริงนะสติมาปัญญาเกิดเลยเออแล้วทุกอย่างก็จะดีเองอ่ะต่อมาเลยค่ะใบเฟิร์นค่ะ
อืมครับ เออนะครับ
ใบเฟิร์นก็จะทำตัวนะคะ ปฏิบัติให้อยู่ในกรอบที่ผู้ใหญ่เขาสอนไว้ค่ะ แล้วก็ใช้ชีวิตได้ปกติ แต่ขอให้อยู่ในกรอบอันควรอันงามแค่นั้นก็พอค่ะ
อืมครับน้องเฟิร์สครับ
ค่ะสำหรับเฟิร์สนะคะก็จะเป็นเรื่องของบุคลิกภาพค่ะ ต้องเตรียมตัวดูแลตัวเองเสมอค่ะ ไม่ว่าจะเป็นท่าเดินหรือการนั่งหรือการ
อืม
อือฮึ
พูดต่างๆค่ะ
ครับต้องดูดีตลอดเวลาเพราะตอนนี้สายตาของสังคมจับจ้องแล้วก็เป็น
ใช่
โอ้
ตัวอย่างที่ดีของสังคมด้วย
ใช่
ครับ
ไม่ใช่แค่สังคมไทยเท่านั้นเดี๋ยวสายตาสังคมโลกก็จะจับจ้องเหมือนกันเพราะว่าทุกๆท่านจะไปเป็นตัวแทนสาวไทยในการประกวดเวทีระดับโลกอย่างที่บอกเมื่อวาน
อือฮึ ใช่ครับ ครับ
นะคะคุณณัฐยานีก็บอกแล้วว่าจะต้องไปประกวดระดับโลกอยากรู้แต่ละเวทีมันแตกต่างกันยังไง
ครับ
อ่า
อย่างน้องปลานี่ต้องไปประกวดเวทีไหนต่อครับ
ค่ะของปาก็จะไปประกวดเวที Miss Grand International นะคะ คือประเทศไทยเป็นเจ้าภาพค่ะ จัดที่ไทยนะคะ
อืม
ปาจะต้องต้อนรับสาวสาวงามทั่วโลกประมาณ เก้าสิบ ประเทศค่ะ
ครับโอ้โฮถือว่าน้องปลาก็เป็นตัวแทน
ใช
คน่ไทย
จะสวมสายสะพายไทยแลนด์นะคะ
อือฮึ
จะทำเพื่อคนไทยไม่ให้คนไทยผิดหวังแน่นอนค่ะ
นี่
โอ้โฮดีจังเลย
เป็นเจ้าภาพในการต้อนรับด้วยรอยยิ้ม
นะครับ
ใช่ค่ะ
ที่สดใสอ่ะแล้วก็สำหรับศศิล่ะคะ
ครับ
ค่ะของสีก็จะไปประกวดต่อที่เวที Miss Earth ค่ะ ก็ตามชื่อเลยนะคะก็คือนางงามรักโลกค่ะก็คือต้องรู้ปัญหาของเอ่อเอ่อโลกของเราตอนนี้นะคะ
ครับ อือฮึ
ว่ามีปัญหาอะไรแล้วก็ต้องรู้จักวิธีแก้ไขปัญหาค่ะ
อืมเป็นน้องศศิรักโลก
อืม เออนะครับ
ต่อเลยค่ะ
ของใบเฟิร์นนะคะก็จะไปประกวดต่อที่
ครับ
Miss Supranational ค่ะที่โปแลนด์นะคะ
อืม
ในเดือนพฤศจิกาค่ะ แล้วก็ตัดสินวันที่ ห้า ธันวาค่ะ
ครับ
อืม
ของเฟิร์นเวทีของใบเฟิร์นก็จะเป็นสไตล์นางแบบค่ะคือ
อือฮึ
โชว์โชว์การเดินโชว์ performance ค่ะ
ครับ
ก็จะเน้นลักษณะนางงามผสมนางแบบก็
โอ้โห
อือฮึ
จะเป็นนางงามที่แรงกว่านางงามเวทีอื่นๆก็คือจะเน้นการเดินที่แบบว่าโฉบเฉี่ยวมากค่ะ
อ้าวเหรอ ทันสมัยมากกว่า
ใช่ค่ะ
คล่องแคล่วแบบนี้นะคะ
อาต้องต้องขอดูหน่อยได้ไหมครับความเป็นนางแบบของน้องใบเฟิร์น
อ่า
ได้ค่ะ
อาลุลุกขึ้นยืนให้ดูหน่อยครับนี่
ลุกขึ้นแล้วแบบไปโพสตรงหน้ากล้องตรงนี้แต่ว่าอ่าแต่เดินแบบขอ
อา
โอเคค่ะ
เวอร์ชันแบบเป็นนิดๆมาโพสข้างหน้า
นี่ อาเชิญครับโอ้โฮนี่
นี่
สมัยก่อนถ้าเป็นนางงามอาจจะช้าๆแต่เดี๋ยวนี้ผู้หญิงยุคใหม่ต้องมีความกระฉับกระเฉงคล่องตัวแล้วก็สวยงามแบบนี้โอ้โฮนะครับแต่ละเวทีแตกต่างกัน
อ่าเรียบร้อย อืม ค่ะมาต่อกันที่ของเฟิร์ส
เวทีของน้องเฟิร์สอะครับ
ค่ะสำหรับเฟิร์สนะคะก็จะไปประกวดต่อในเวที Miss Intercontinental International ค่ะ
อืม
ก็จะเป็นเรื่องของลุค smart ขึ้น แล้วก็มีผสมนางแบบด้วยเช่นกันค่ะ
อือฮึ อ๋อแต่
ก็คือมีความเป็นอินเตอร์ด้วยใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะ
ครับความ smart ของผู้หญิงคืออะไรบ้างครับ
คือความมีบุคลิกเลยอย่างแรกที่เห็น
ครับ
การเดินท่วงท่าการเดินแล้วก็การพูดจาใช่ค่ะ
อืม ครับการนั่งนั่งตัวตรงสง่างามแบบนี้
ใช่
นะครับอ่าน้องพลอยครับ
ค่ะพลอยจะเป็นตัวแทนคนไทยไปประกวดในเวที Tourism International ค่ะที่ประเทศมาเลเซีย
ครับ
จะเป็นแนวบุคลิกที่ว่าการประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวค่ะการประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับการท่องเที่ยวในประเทศไทยค่ะ
ครับผมแต่ถ้าจะบอกคนทั่วโลกบอกว่าการท่องเที่ยวของไทยเนี่ยความงดงามของประเทศไทยคืออะไรบ้างน้องพลอยลองบอกให้ฟัง
ก็คงจะเป็นเสน่ห์ในสถานที่ท่องเที่ยวในเมืองไทยอะค่ะแล้วก็คนไทยวัฒนธรรมไทยประเพณีของไทยค่ะ
ครับ อย่างนี้ต้องเอารอยยิ้มไปฝากคนทั่วโลกด้วยสิครับ
ใช่
ใช่
น้องพลอยและทุกคนยิ้มสวยๆให้กล้องหน่อยครับและให้คุณผู้ชมได้ชื่นใจในยามเช้าๆแบบนี้โอ้โหนี่
คุณสืบสกุลเหมือนกับดูดอกไม้อ่ะ
ก็ใช่อะที
อ่าแล้วดูสดชื่นดูสบายตา
นี่คุณ แล้วผมนั่งอยู่ใกล้ๆแบบนี้นะไม่ต้องมองผ่านจอแบบคุณผู้ชม <laughs> นะครับ
อ่ะทีนี้แต่ละคนค่ะจะต้องไปเวทีระดับโลกแบบนี้การเตรียมตัวอะไรที่เราจะต้องมีการไปฝึกหรือว่าเตรียมความพร้อมมากกว่าเอ่อมากกว่ามากกว่าเดิมอ่ะมี
อืม
ค่ะ
อะไรบ้าง
เอ่อตอนนี้เดี๋ยวเอ่อสักสองเดือนนะคะ เราจะไป train ที่ฟิลิปปินส์กันค่ะประมาณสิบ
อืมครับ
วันเป็นคอร์สอบรมบุคลิกภาพของนางงามเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการยืนการเดินการนั่งการโพสท่าทุกอย่างเลยค่ะ จะต้องไปเรียนที่โน่นค่ะ
อืม
อืม
ก็จะทำให้เรามีความพร้อมมากขึ้น
คือทุกคนไปหมดเลย
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ครับนอกจากเรื่องของการประกวดแล้วขออนุญาตถามเรื่องส่วนตัว
ค่ะ
เรื่องของความสามารถพิเศษใครชอบอะไรถนัดอะไรเห็นในนี้บอกมีทั้งนางแบบอ่าแน่นอนทุกท่านเนี่ยเป็นได้หมดแล้วนะครับมีทั้งนักดนตรี
อืม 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 อ่า
นักกีฬา
นักกีฬานี่ต้องบอกคุณผู้ชมเลยนะคะนักกีฬานี่ไม่ใช่กีฬาธรรมดา
อ่าฮะ
เตะฟุตบอลด้วยนะคะ
อินเทรนไง
คือเห็นเห็นสวมมงแบบนี้แต่แต่เล่นฟุตบอลเป็นจ้า
อินเทรน เล่นฟุตบอลและช่วงนี้บอลโลกด้วย
นี่ อ่า
นะครับแล้วก็มีอาสาสมัครด้วยชอบไปกู้ภัยต่างๆเนี่ยชอบเหลือเกินนะครับไหนใครถนัดอะไรบ้างครับน้องปลา
ค่ะ
ค่ะของปานะคะก็เอ่อชอบเดินแบบค่ะ เพราะปาเคยกวดเอ่อเคยประกวดไทยซูเปอร์โมเดลสองพันเก้าค่ะ
ครับ
ใช่ค่ะ
ถนัดเลยงานด้านนี้
ใช่ค่ะ
นะครับน้องศศิครับ
ค่ะ ก็ที่ผ่านมาก็เดินแบบเหมือนกันค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเล่นดนตรีไทยค่ะ
อืม อืมศศิเล่นอะไรเอ่ย
อ๋อ
ขิมค่ะ
อ๋อคิม
ทำไมถึงชอบดนตรีไทย
เอ่อ คุณพ่อคุณแม่ปลูกฝังให้ เอ่อ เราเรียนตั้งแต่เด็ก ๆ เลยค่ะ เลย ก็เลยชอบมาตั้ง
อืม
ตั้งแต่เด็ก ๆ เลยค่ะ
ดนตรีไทยเสน่ห์เยอะไหมครับ
เยอะมากค่ะชอบ <chuckles>
อืม ครับ อันไหนใครเป็นนักฟุตบอล
เออยกมือค่ะยกมือ
เอออยากรู้ แม่
สาวหน้าหวานแบบนี้
เดี๋ยว ไม่น่าไม่น่ารีบยกเร็วเลยจะให้คุณผู้ชมทายซะหน่อย
อ่ะเดี๋ยวคนไหนยกมืออีกทีนึงค่ะอ่ะพลอย
น้องพลอย
พลอยคะ ไม่น่าเชื่อพลอยเป็นนักกีฬาฟุตบอลเหรอคะ
ค่ะเอ่อพลอยเป็นนักฟุตบอลกีฬาของคณะของมหาวิทยาลัยอะ
โอ้
โอ้โ
ค่ะ
ตำแหน่งไหนเอ่ย
ห
เอ่อตำแหน่งปีกซ้ายค่ะ
โอ้โห
โอ้โห
อันนี้ถามเลยเชียร์ฟุตบอลโลกเชียร์ทีมไหนคะ
เชียร์บราซิลค่ะ
เอาเชียร์บราซิลนะครับคนอื่นเชียร์ใครอีกไหมฮะ
ใบเฟิร์นเชียร์เยอรมนีค่ะ
อ๋อ
ชอบนักเตะ
โอ้โห
ทำไมโอ้โห
แต่จริงเชียร์เชียร์สเปนนะคะแต่
ครับ
ตกแล้ว
โอ้ยงั้นเดี๋ยวต้องจับมือด้วยกันค่ะเพราะว่าร้องไห้ไปแล้วหลาย
ไม่เป็นไร
ใช
ปีอยู่เมื่อ่เช้า
จับมือไปร้องไห้
ถูก
โอ้ไม่เป็นไรจะเชียร์ใครก็ได้นะครับไหนใครเป็นนักกีฬาอีกหนึ่งประเภทใครว่ายน้ำ
เฟิร์สค่ะ
น้องเฟิร์นทำไมชอบว่ายน้ำครับ
เพราะ ปกติว่ายทุกวันเลยค่ะเพื่อดูแลสุขภาพตัวเองแล้วก็คือว่ายมาตั้งแต่เด็กๆแล้วด้วยค่ะใช่
อ๋อเหรอ อ๋อเหรอครับว่ายน้ำนี่ได้หุ่นด้วยเนาะ
ใช่
ใช่ค่ะได้ทุกส่วนเลย
ดูไหล่น้องใบเฟิร์นเนี่ยอ่าไหล่กว้างสง่านะครับไหนใครเป็นอาสาสมัคร
ใบเฟิร์นค่ะ
ใบเฟิร์นชอบทำอะไรอาสา
ใบเฟิร์นก็ชอบถ้ามีเวลาว่างใบเฟิร์นก็จะหาของไปแจกน้องๆที่อยู่บนเขาหรือตามที่กันดารนะคะ
อืม
ก็ไปทำบุญหรือไม่ก็ถ้ามีน้ำท่วมก็เอาไปทำกับข้าวแจกผู้ประสบภัยค่ะ
อ๋อช่วงน้ำท่วมใหญ่นี่ก็ไปเหมือนกัน
ใช่ค่ะปีที่แล้วก็ไปทำมาแล้วก็จะไปตามบ้านเด็กกำพร้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะไปเยี่ยมน้องๆค่ะ
ทำไมถึงชอบเป็นอาสาสมัครทำไมถึงชอบทำบุญ
ชอบเฟิร์นชอบทำค่ะเวลาที่เฟิร์นได้ช่วยเหลือคนแล้วได้เห็นรอยยิ้มเขายิ้มกลับมาเนี่ยเราจะมีความสุขมากเลยค่ะ
อืม
โอ้โหครับ
แหมเห็นแบบนี้อีกหนึ่งอย่างอยากให้ให้กำลังใจยามเช้าละกันค่ะน้องปลาในฐานะที่เมื่อกี้บอกว่าเราผ่านเวทีการประกวดมาเยอะมีท้อแท้มีผิดหวังจนวันนี้เราประสบความสำเร็จอยากที่จะให้กำลังใจอะไรกับคุณผู้ชมที่ชมรายการอยู่ไม่จำเป็นว่าต้องเข้าประกวดนะ
ครับ อือฮึ ใช่ครับ
เออทำอะไรก็ตามครั้งแรกยังไม่สำเร็จให้กำลังใจเลยค่ะ
ค่ะก็อยากจะบอกทุกๆคนเลยนะคะว่าอย่าท้อค่ะโอกาสมันอาจจะมันอาจจะไม่ได้เป็นของเรานะคะแต่ถ้าเราพยายามทำให้ประสบความสำเร็จหรือว่าพยายามทำให้ดีที่สุดวันนั้นล่ะค่ะโอกาสอาจจะเป็นของเราก็ได้ค่ะ
ครับแล้วก็ขอให้เป็นตัวแทนในการ บอกเล่าให้ฟังหน่อยว่าทั้งห้าท่านผู้ได้รับตำแหน่งเนี่ยจะก้าวเข้าสู่เวทีการประกวดระดับโลกเราจะสร้างความมั่นใจให้กับคนไทยยังไงบ้างครับ
ค่ะก็ อยากจะให้ทุกๆคนนะคะร่วมให้กำลังใจแล้วก็ร่วมเชียร์พวกเราด้วยค่ะพวกเราจะทำหน้าที่สายสะพายไทยแลนด์นะคะ ไม่ให้คนไทยเนี่ยผิดหวังแน่นอนพวกเราจะเทียบเท่าสากลให้ได้ค่ะ
อืมครับผมเป็นไงล่ะ
นะได้ฟังแบบนี้แล้วเนี่ยนะคะก็ต้องเป็นกำลังใจให้พวกเธอด้วยละกันค่ะสำหรับเวทีการประกวดระดับโลกวันนี้เนี่ยนะคะขอบคุณที่มาช่วยสร้างความสดใสในยามเช้ากับเช้า
<chuckles> ครับ
ค่ะ
ข่าวชัด
ครับ
Thairath ทีวีของเราขอบคุณทุกท่านเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
แล้วก็เชื่อว่าคุณผู้ชมและคนไทยทุกคนก็เป็นกำลังใจ
อืม
ให้ทุกท่านเนี่ยได้ไปประกวดในเวทีระดับโลกแล้วก็ได้รับความสำเร็จได้รับตำแหน่งกลับมาด้วยขอบคุณนะครับ
ส่วนวันนี้ค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวเรามาติดตามกันต่อนะคะว่าในช่วงหน้าเนี่ยจะมีเหตุการณ์อะไรที่จะเกิดขึ้นในรอบวันนี้กับ
ครับ
News Timeline บ้างส่วนวันนี้ค่ะหมดเวลาของอารยาแล้วไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณคุณอาริยาด้วยครับ <chuckles>
ค่ะ